มื้อคืนไปเบิ่งคำผุนมา หนองฮี ร้อยเอ็ด พี่น้องเอ้ย ต้องขอชื่นชมนะ เครื่องเสียงดีมาก แน่นมาก และที่สำคัญดนตรีไม่แผ่วเลยอะ ดนตรีแน่นและดนตรีออกทุกชิ้น ฟังชัดมากๆ โดยเฉพาะกลองและเครื่องเป่า ถือว่าเล่นได้เป๊ะมาก เหมือนอย่างกับเปิดแผ่น เอาตรงๆ นะ นี่ไม่ได้อวยนะ เราดูหน้างานเราก็พูดตามเนื้อผ้าเลย ถึงอาจจะไม่ได้มีโชว์เหมือนเบอร์ใหญ่ๆ แต่ประทับใจ ประทับใจในความลื่นไหล ประทับใจในแต่ละช่วง นักร้องศิลปินเสียงดีหลายคนนะ นักร้องชายที่ออกมาช่วงอินดี้อะก็เอาคนอยู่ อันนี้ต้องปรบมือให้เลยเพราะชอบ เพราะว่าเอนเตอร์เทนถึง และมูฟเมนต์ มูฟออน การใช้เวทีเป็นมืออาชีพ เป็นโปรเฟชชั่นนอลนะ ออกมาสามคน มีผู้หญิงสองคน ผู้ชายหนึ่งคน ถือว่าใช้เวทีคุ้ม โมติเวตได้ดีมาก คนดูก็สนุก เอนจอย อ่ะ เนาะ แล้วก็ลำเรื่องต่อกลอน อันนี้ประทับใจในสังวาส บท สำนวน สำเนียงของคำผุนที่เป็นเอกลักษณ์นะ นางเอก หัวหน้าผู้นำทีมงานน้องบาสนะ เลิศ เสียงนางเพราะ พระเอก ซื่อหนึ่งหรือเปล่า พระเอกหนึ่งอะ เสียงม่วนม่วนพี่น้องคะ และน่าฮัก น่าฮักนี่หมายถึงว่า ลาวยิ้มแย้มแล้วลาวเป็นพระเอกที่ยิ้มออกมาแล้วทำให้เรารู้สึกอบอุ่นน่ะแหม อันนี้บ่ได้คอยตามเนี่ย อันนี้ก็ความรู้สึกว่า คือเขามีความน่ารักนะคะ คำผุนร่วมมิตรนะคะ พี่ปารมีก็รู้สึกประทับใจแฮง ฟังจนซอดแจ้ง ศิลปินหลากหลาย ตลกก็ดีหัวเด้พี่น้อง ตลกลำเรื่องก็แม่นหัวล่ะ คือตลกลำเรื่องคือรับกันดีมากอะ มันทำให้ไม่น่าเบื่อ และที่สำคัญนะ เป็นหยังเขาเจ้าจะนั่งฟังลำแบบบ่ลุก เพราะว่าหนึ่ง ลำม่วน ลำถึง ลำบ่ยืดนะคะ พอลำบ่ยืดปุ๊บ เต้ยเข้าเต้ยออก มันมีความสมูท เลือกกลอนเต้ยมาปะติดปะต่อกัน จังหวะมันไล่เรียงกันดีแฮงบ่เนิบ แต่มันก็แฮ่งม่วนบัดนี้ แฮ่งเดิกแฮ่งม่วน ค่อนสิแจ้งแฮ่งม่วน ต้องยอมรับ ต้องยอมรับ ปีหน้าคันแม่นเพิ่นได้เฮ็ดโชว์เพิ่ม หรือว่าเพิ่นปรับ เพิ่นเปลี่ยนเนาะ เอามาต้อนพี่ต้อนน้องก็น่าจะว้าวอยู่เด้ แต่ปารมีมักฉากเวทีคำผุนร่วมมิตร มันดูบาลานซ์ค่ะ มันดูสมบูรณ์ มันดูบาลานซ์ มันดูสมดุลนะคะ อ่ะ ฉากเวทีสมดุลมาก ซ้ายและขวาตรงกลาง สเตจเวทีคือมันดูสมดุลมากเลยนะคะ สนุกอะ สนุก สนุก อันนี้ ตรงนี้ยอมรับเลยว่าสนุก สนุกมาก เต้นบ่ฮู้เมื่อย บ่เต้นแต่แข้งหัว พี่น้องเอ้ย นี่แหละค่ะ คำผุนร่วมมิตร หนองฮี ร้อยเอ็ดนะคะ ประทับใจค่ะ